โน่นยายโน่นยายตัวนู้นตัวริมสุดนั้น เปิดประตู เหล็กออก อ้าวเอายายออกไปจูงยายไปก่อนเลย จับสะพายยายด้วยแล้วจูงออกไป จูงเดินไปกินเลยเดินออกไปเขาจะได้รู้ว่าตัวอื่นจะได้รู้ตาม เออกินหญ้ากินหญ้า <laughs> เนอะจูงไปไกลๆเลยเดินไปอีกเดี๋ยวยายย้อนกลับ ออกไปกินหญ้าครับพี่น้องวันนี้ <laughs> พอละพอละเอาไปไล่ก้นยายไปเลย มาปล่อยลูกชายยายก่อน เอามาปล่อยลูกเร็วมาปล่อยลูกยายเนี่ยปล่อยสงกรานต์เลย โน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 ตัวโน้นตัวผู้โน้นอ่ายายเดินกลับแล้ว โน่นน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปล่อยลูกก่อนยายเป็นห่วงลูกโน้นตัวโน้นตัวโน้นตัวโน้น อ่า พัดมาใหม่ยังไม่รู้จัก ควายครับ ธรรมดา เอาละ มามามาจูงยายออกไปก่อนป๊อป พอก่อน อ่าเอาสองตัวเนี่ยถ้าถ้าลูกมาแล้วยายก็จะไปแล้วจูงเลย จูงยายไป เอาหันดิหันจูงหันไปเลย จูงเด้จูงมาเออ เลี้ยงควายยังไงกลัวควาย เออ ลูกน้องปิยะกลัวควายเอาจูงเดินเลยกระตุกกระตุกดึงดึงเลย อ่ากระตุกสะพายดึง เอามาสอนใหม่ครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะสอนฉีดยา จะถ่ายให้ถ่ายพยาธิชุดใหญ่เจ้าทองขาว อ่าปล่อยตรงนั้นเลยปล่อยตรงนั้นเลย พอพอพอ แค่นี้ก็ไปละยายอ่ะ อ่าทีนี้มาปล่อย นี่มาปล่อย ตรงนี้นี่ สองตัวเนี่ยปล่อยไปเลย ถุงทอง ถุงทองกับน้องพลอย เนี่ยครับผมยืนอยู่ตรงนี้มันแฉะนะพี่น้องพื้นมันแฉะมากเละมาก ผมก็เลยไม่ไม่ได้ขยับไปไหน เนี่ยอย่ายืนดูตรงนี้ครับยืนดูน้องเขาปล่อยควายเอาปล่อยตัวผู้ปล่อยท้องขาวกับท้องดำ นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่ข้างหลังนี่ท้องขาวตัวขาวอ่ะ ไม่ใช่ นี่ดูนี่ท้องขาว เมื่อวานสอนสอนไม่จำดีกว่า เออปล่อยไปตัวผู้สองตัว ไปทีนี้ไปต่อยตรงนั้น ไปปล่อยเพิ่มโชคเลย ถ้ามีตัวนำไปหมดนะครับ เขาจะเกรงๆลวดไฟฟ้าโน่นน่ะข้างหลังอ่ะ ปล่อยไล่ไปเลยแต่เมื่อวานก็ปล่อยอยู่ทำไมจำไม่ได้อะ นี่หันหลังข้างหลัง <laughs> เออ ความจำไม่ดี ไอ้หมอนี่ความจำไม่ล้น เมื่อวานสอนให้ทำอยู่แต่ทำไม่ได้วันนี้ทำไม่ได้ละ เอาไปปล่อยตัวริมมาเลยไล่ริมมาเลย เช้าเช้าน่าจะ สลึมสลือมั้ง แต่ทำงานเก่งนะครับทำงานเก่ง ทำงานแข็งขันทุกอย่าง สอนให้ทำอะไรนี่ทำเป็นหมดทุกอย่างรู้รู้เรื่องรู้เรื่องหมด เป็นคนที่ฉลาดเป็นเด็กฉลาด แต่อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะเด็กคนนี้อายุไม่ใช่น้อยละอายุสี่สิบละ นี่ อ่าไปแล้วครับวิ่งไปแล้วออมบุญ ไปกันเด็กๆวิ่งกันยกใหญ่เลยอ่านั่น นี่ บัว บัวบัวทอง บัวทองครับ อันนี้น้องปิ่นมาแล้วน้องปิ่นเมื่อกี้ลืมไล่ตั้งแต่แรกเนาะ อันนี้น้องปิ่น ตามมาด้วยกำไลน้องกำไล กำไล เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิป ลูกๆเด็กๆให้พี่น้องดู อันนี้แม่เหลืองครับแม่เหลืองตามมาแล้วแม่เหลืองอ้วนตุ๊บเลยท้องด้วย นั่นไอตัวเล็ก <laughs> วันใหม่ครับวันใหม่วิ่งตัด ตูดแป้นไปเลย อ่าตามมาด้วย แจ่มแจ๋วนะครับแจ่มแจ๋ว แจ่มแจ๋วยังไม่ได้โดนปล่อย มาแล้ววิ่งตูดแป้นไปแล้วโอ้ยล้มล้มล้มลุก โอ้แจ่มแจ๋ว <laughs> ไปแล้วครับแจ่มแจ๋ววิ่งไปแล้วอ้าวมาแล้วนี่ดำดงครับอันนี้ดำดง เออก็ดีใจนะได้กินหญ้านานแล้วสิบกว่าวันแล้วตั้งแต่วันที่สามไม่ได้ไม่ได้ปล่อยให้กินหญ้าเลย อันนี้น้ำเพชรครับน้ำเพชร ลูกไปก่อนแล้วนะ เจ้าหยกไปก่อนแล้ว อ๋อนี่ บัวงาม บัวงามก็ใกล้คลอดแล้วนะครับจะคลอดเดือนหน้าเนาะจะคลอดเดือนมีนา โน่นพี่น้องดูครับ ออกไปกินหญ้ากัน เล่นน้ำด้วยนะในน้ำในน้ำมีน้ำขังนะ นั่นดูนะครับเกลือกแล้ว เกลือกแล้วเออโหโอ้โหน้องปิ่น ดีใจนะควายถ้าเกิดฝนตกๆอย่างนี้ได้ปล่อยแล้วครับโอ้จะดีใจ แล้วมีหญ้ากินอย่างนี้นะครับ วันนี้รับรองกินท้องกลาง ขี้ไหลก้นนะพี่น้องขี้ไหลก้นแน่นอน โอเคครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเราเช้านะครับแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ